สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ พบพอกับสาวโบสายลุยคือเก่าคือเดิมนะคะ นี่ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้บ่ายโมงบ่ายสองสี่บ่ายสามนะคะ ฝนได้ตกเทลงมา <laughs> ข่อยบ่อยากสิพากเลยพี่น้องเอ้ย เบิ้งเขาเจ้าตากข้าวบึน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 อยู่ อันนี้ก็สิได้เข้าบ้านนอนล่ะค่ะ เพราะว่าอันฝนตกแห้งแล้ว เพราะว่าตกมาได้ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะคะ ดูลานข้าวที่เขาเทตากข้าวสิทุกคน โอ้ยแต่ยี่ตูน เนี่ยจะได้เก็บวันนี้แล้ว ฝนเทลงมาก่อน เราก็จะเอาข้าวไปขายนะ เราอยากจะบอกว่า เป็นชาวนานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะ ทำนาปีละครั้งก็จริง ดู <coughs> กว่าสิได้มาเป็นข้าว กว่าสิได้ขาย กว่าสิได้เอามากินและเป็นข้าวพันธุ์ต่อไปอีกปีข้างหน้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้อง แถมมายังมีการลงทุน การลงทุนยังบ่พอเบิ่งความเสี่ยง นี่ค่ะ ตากข้าว สิได้เก็บมื้อนี้น่ะ เห็นไหมเขากรอกใส่กระสอบแล้วนะทุกคน กรอกใส่กระสอบแล้วแต่ว่าฝนมันมาก่อนก็เลยต้องเทอีกรอบนึงอ่ะ เป็นตาอีโตนค่ะ รถเกี่ยวก็สิได้เข้าบ้านเบิดละค่ะ เพราะว่า อ่า ตอนที่ตอนนี้โบอยู่บ้านโคกตะเคียนนะคะอำเภอกาบเชิงเนาะ ก็คือเม็ดใหญ่แห้งล่ะค่ะ ตอนแรกว่าโปยๆนะคะ ตอนนี้เม็ดใหญ่แล้ว คือเกี่ยวบ่ได้แล้วเดี๋ยวต้องเข้าบ้านนอนอย่างเดียวนะคะ บ่รู้ว่าบ้านถนนชัยฝนตกบ่นะคะ แถบฝั่งพู้นฝนตกบ่แต่ว่าแถบฝั่งที่โบเกี่ยวคือฝนตกนะคะ บ่แน่นะคะ พี่น้องอาจสิตกเพราะว่ามืดตื้อๆเลยฝั่งพู้น <laughs> ก็สิก็สิ ออกจากนี่ไปฝนก็สิเคลื่อนตัวไปหั้นก็ได้จั่งซี้นะ ผู้ใดบ่ทันเก็บข้าวก็ฟ้าวเก็บเด้อ เก็บบ่ทันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยว่า ยังดีที่รถเรามีผ้าใบคลุม แต่ มันก็เปียกอยู่เหมือนเดิมน่ะทุกคน เพราะว่าฝนมันแรง แต่อย่างน้อยๆก็ได้แค่คลุมไม่ให้มันเปียกมากกว่านี้ เนาะ <coughs> โอ้ยจะรีโตนนี่ยายเอ้ย เมื่อกี้น่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ไม่ถึงอันนี้เลย ตั้งเขาแป๊บเดียวมาเลยฝน โอ้ เร็วมาก เอาเขาไปขายกะสิช้าเด้พี่น้อง เพราะว่า มันฝนตกเขาก็สิให้เทอยู่ใน อ่า โกดังนะคะ ก็สิช้าแหน่จักหน่อยเนาะ ตอนนี้เริ่มหายแล้วค่ะ เม็ดฝน หายแล้วนะคะ เม็ดฝนหายแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวขอขับรถไปขายข้าวก่อน ไม่มีท่าทีจะลดเลยค่ะ ความแรงของฝน ล่าสุดฝนตกอย่างหนักเลย ไปพี่น้องก้อนเดียวเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ย เฟื่องข่อยบ่ได้อัดอีกแล้ว ว่าสิอัดมื้ออื่น หยุดอีกแล้ว <coughs> เจ้าเบิงเจ้าเบิงฝนตกใส่บ้านลอยกระทงอีหลีพี่น้องเอ้ยคักคักคักฝนตกส่งแดดออกก็แดดออก สิตกก็ตก แดดก็แดด เอา เอาให้คักคักไปพี่น้องจวดฝนตกเฮาก็เฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมบักแฮงนึงเนาะพู้นเนาะป๊าดลมบักแฮงนึงพี่น้องฝนคัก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 เมื่อกี้มาฝนยังมืด มองทางไม่เห็นเลยทุกคน ปิดให้แน่แบกแน่ปิดอันนี้ให้แน่ เบิ่งพี่น้อง มาหมู่บ้านนี่บ้านกะวันบ่มีฮอดฝน แดดเปรี้ยงเปรี้ยง เมื่อกี้สามแยกหินโคนคือแบบงีบชึ่งเลยนะทุกคนนะ <laughs> เบิ่งจะเบิ่งโอ้แดดค่ะแดด นี่บ่มีฝนเลยเจ้าอย่าว่าทอง ทางยังไม่มีเลยอ่ะฝนสักเม็ดก็ไม่มีกำเดี๋ยวไปรอดูว่าตรงที่เราขายข้าวนะจะมีฝนไหมเหยียบพี่น้องเหยียบ <laughs> ตอนที่เรามาถึงที่ขายข้าวนะทุกคนก็คือฝนไม่ตกนะคะ เราไปบอกเขาบอกว่าเราไปบอกเขาว่า ฝนจะตกนะทุกคน ไม่มีใครเชื่อ ล่าสุดขายข้าวเสร็จ ฝนตกจ้าอำเภอปราสาทฝนตกแล้ว ไปค่ะ กลับบ้านนอน เย็นนี้ไปลอยกระทงกัน <laughs> แต่ยังดีนะที่ฝั่งอำเภอปราสาทน่ะ ยังมีไม่มีเมฆดำแบบปกคลุม เหมือนฝั่งเอ่อกาบเชิงนะ ฝั่งกาบเชิงนี่แบบโห ฝนนี่แบบทุกคนเหมือนโกรธอะเม็ดใหญ่ลงแบบหนักมาก อันนี้ เนี่ยตกแป๊บเดียวเนี่ยหายแล้ว แต่อำเภอแต่ที่ ตรงที่เกี่ยว อันนั้นมันโคกตะเคียนก็คือแบบ กะว่าเข้านอนไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาไม่ต้องเกี่ยวแล้ว ฝนตก อันนี้ก็ราคาข้าวขึ้นไปสิบตังค์แล้วฝนตกอ่ะพรุ่งนี้น่าจะลด โบขายข้าววันนี้ได้สามเที่ยวนะ เที่ยวแรกก็เจ็ดสิบ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบนะคะ คือราคาเต็มของวันนี้เลย เที่ยวที่สองก็ประมาณเที่ยง เที่ยงกว่าๆนะคะ ก็ได้สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเหมือนกันนะคะ ส่วนนี่ก็จะเป็นเที่ยวที่สาม ของวันนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วเนาะ ก็จะได้อยู่ที่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ เจ๊บอกว่าข้าวขึ้นหนึ่งสิบสิบตังค์ แต่เจ๊ดูฝน <laughs> ฝนตก แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นถึงสิบสอง โอ้ยพี่น้อง ข่อยกะเงิด แล้วจะมาตกอะไรเวลานี้ข้าวกำลังจะขึ้น เฮ้ย ข่อยละศูนย์ โอเคพี่น้อง ข่อยสิขับรถเมื่อบ้านแล้ว คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดแล้วค่ะ <laughs> อย่าฟ้าวลืมสาวโบเด้อพี่น้องเด้อค่ะ แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายบ่มีเวลาถ่ายคลิป จังใดก็อย่าลืมกันนะคะ พ้อกันใหม่ค่ะ สำบายดี สวัสดีจ้า